เจอกันอีกแล้วนะท็อป รู้สึก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เขาออกไปได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหม นะแม่ขอโทษแม่แป๊บหนึ่ง คือ มันมีอะไรบางอย่างซึ่งพี่มีคำถามคาใจ
อ๋ออาจจะเป็นเพราะว่า ท็อปหรือเปล่า ที่กลับมาอีกแล้ว
ถอนหายใจเล็กๆว่าทำไมเขาต้องเล่นแบบนี้กับเรา เราต้องการคำอธิบาย
เกมมาแล้ว กลยุทธ์มาแล้ว
คือเราไม่เข้าใจว่าทำไมถึงส่งท็อปเข้าไป
การที่เขาไม่ได้ทำในส่วน individual แรก ก็เป็นเพราะว่าเรายังคิดว่าทักษะเขาไม่ถึง
เหรอ
ใช่
คือแปลว่าอะไรอะแล้วคนดูทางบ้านจะเข้าใจไหมอะ แล้วก็บอกเขาอ่อนทั้งที่เราไม่เห็นเขาอ่อน เมื่อวานเนี้ยเขาโดดเด่นกว่ามินนี่
มันก็คือเกมเขาก็อยากทำให้พี่มินนี่รู้สึกแย่แค่นั้น
คือมินนี่จะแบบ โคตรรู้สึกผิดอะ
คิดอย่างนั้นเป็นวิธีคิดของยูแต่ในฐานะที่เราทำงานทุกคนผ่านคลาสกับเราเราวิเคราะห์แยกแยะเองว่าใครไปถึงใครไม่ถึง
พี่หมูก็ เหมือนตอบไม่เคลียร์ค่ะ
เอาเป็นว่าเธอมาเพื่อเล่นเกมเอาชนะอย่างเดียวแล้วเด็กก็ไม่มีโอกาสได้ shine แล้วตอนนี้มันก็กลายเป็นว่าฉันจะต้องมาถูกบีบบังคับว่าให้เปรียบเทียบระหว่างแทนซึ่งคือคนที่แย่ที่สุดในทีมนี้อยู่แล้วแต่ต้องมาตัดสินกับเด็กที่ไม่มีโอกาสแม้แต่จะ perform
Master Art มาเพื่อเล่นเกม เขามาเพื่อเกิดมาเพื่อตัวเอง และมาเพื่อสร้างสิ่ง
สรุปสุดท้ายก็คือเป็น strategy ของเขา ถ้าจะให้พูดถึงเรื่องการแข่งขันสิ่งที่พี่เห็นเนี่ย คือเราสองคนโชคดีกว่า ที่ได้โอกาส perform ในซีนที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นเกณฑ์ในการตัดสินของพี่ในวันนี้พี่ขอตัดสินจากที่ซีนที่สองอย่างเดียวเท่านั้น แทนคะพี่อาร์ตขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะคุณไม่ใช่ The Face ค่ะ
ผมขอพูดอะไรหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งซีนที่สองไม่ใช่เหตุผลที่ mentor ส่งผมมาครับ
สิ่งที่พี่อาร์ตเห็นมันคือซีนที่สองค่ะ
แสดงว่าซีนที่หนึ่งผมทำไม่ดีเหรอครับ
พี่อาร์ตไม่สามารถเอาซีนที่หนึ่งมาตัดสินได้ค่ะพี่เสียใจด้วยนะคะแทนหนูไม่ใช่ The Face ค่ะ
ขอบคุณครับ ไม่แฟร์เลยครับ ไม่แฟร์จริงๆคนที่แย่ที่สุดจริงๆไม่ใช่ผมแต่เนื่องด้วยเขาให้เหตุผลว่า ผมคือคนที่ทำอ่อนที่สุดในซีนที่สองเพราะว่าซีนแรก พี่ท็อปไม่ได้ทำ